สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับจะมาสอนวิธีการเสียบข้างฝรั่งนะครับวันนี้จะเสียบเป็นฝรั่งกิมจูแดง เนี่ยมันปลูกขึ้นมานะครับแล้วเริ่มมีกิ่งก้านแตกนะครับขนาดความโตของกิ่งนี่ก็ประมาณสัก เท่านิ้วมือเรานะครับแล้วเราก็จะเริ่มมาลอกเปลือกแล้วก็เสียบข้างนะครับเดี๋ยวเราก็เลือกตำแหน่งในการเสียบนะครับครูเอาตรงนี้นะประมาณตรงนี้เลย สูงต่ำแล้วแต่เราเลยนะครับคือความถนัดไม่เกี่ยวกัน เด็ดใบออกให้หมดนะครับนี่คือฝรั่งกิมจูแดงนะครับเราก็เลือกยอดนะครับที่มันเป็น ปลายยอดนะครับเน้นที่มันแบบ เนี่ยครับไม่ต้อง อ่อนไม่ต้องแก่จนเกินนะครับครูเน้นแบบยอดอ่อนๆนะมันจะมีเปอร์เซ็นต์การ แตกแล้วก็ติดที่ค่อนข้างไวนะครับแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ ตัดด้านหลัง ครับแบบนี้ หลักการเดิมนะครับคือเด็ด นี่เลยเด็ดใบออกนะครับแต่ ห้ามใช้มีดเพราะว่ามันจะทำให้รอยแผลเกิดการฉีกค่อยๆเด็ดนะครับเด็ดช้าๆเด็ดใบออกนี้ เด็ดแรงเกินมันก็จะฉีกเหมือนกันนะครับเราต้องค่อยๆเด็ด แบบนี้เสร็จแล้ววิธีการเสียบนะครับ สังเกตดูนะถ้าวางแบบนี้ ตาแตกด้านบนมันจะแตกสองข้างนะครับแต่ครูจะวางแบบเฉียงนี้แล้วเราเว้นตาให้มันตาตรงนี้เป็นตาแตกนะครับเนี่ยตาตรงนี้เลย นะครับฉะนั้นก็จะเสียบลักษณะ แบบนี้ ฉะนั้นเราต้องเฉือนแผลตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ ใช้การลอกเปลือกนะครับ ขีดลงมา เทียบยอดพันธุ์ดีของเรา กับ แล้วก็เปิด แบบนี้ถือว่าถ้าลอกเปลือกง่ายๆแบบนี้นะครับจะมีเปอร์เซ็นต์การติดที่ค่อนข้างสูง แบบนี้เลย จากนั้นก็ใช้วิธีการ เราจะเสียบแบบนี้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องเฉือนแบบนี้ นี่เลยแล้วก็ ข้างหนึ่งนะครับ ก็เก็บ แบบนี้อีกนิดนะ แบบนี้เลย นะครับจะได้ลักษณะแผลเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เสียบ แบบนี้เหมือนที่เราต้องการ นะแค่นี้เลย ครับระวังร่วงนิดนึงนะเราก็ล็อก ให้มันติดกันหนึ่งรอบ ครับจากนั้นก็จะพันลงด้านล่าง นะครับ เน้นด้านล่าง ให้ดีกันให้แน่นๆกัน นะครับ จากข้างล่างไม่เว้นนะครับตรงนี้ไม่ได้เว้นนะ แต่เราจะพันให้มันบางที่สุดก็คือ1ชั้นเพื่อที่เวลาถ้าสมมุติเรามันแตกด้านล่างจริงๆนะครับมันจะดันทะลุพระเทปเราขึ้นมาได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้เว้นนะครับ เว้นตรงตาแตกเอาไว้นิดนึงเลยนะครับ คือเราจะไม่ได้พัน มันจะมีตาปูดๆขึ้นมานิดนึงนะครับฉะนั้นเราก็ เว้นแล้วก็ เอาลงไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็เก็บบนหัวด้านบนให้ดี นะครับป้องกัน แน่นๆหลายๆชั้นหน่อยนะครับ เผื่อฝนลงฤดูมานะครับ แล้วก็จัดการเก็บ อย่างนี้ นะครับ เก็บหลายๆรอบ นะครับป้องกัน นี่เลย เสร็จแล้วนะครับนี่คือวิธีการเสียบข้างของฝรั่งนะเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับ คือแบบนี้คือวิธีการที่เสร็จแล้วนะครับไม่ต้องหาวัสดุอะไรมาคุมแสงใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียบฝั่งที่มันโดนแดดแต่แบบนี้โดนแดดอยู่แล้วเพราะว่า ต้นมันเล็กนะครับมันไม่สามารถบังยอดได้นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการเสียบยอด ฝรั่งแบบเสียบข้างแล้วนะครับเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับต้นที่ครูเสียบไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เหมือนกันนะครับ นี่คือต้นฝรั่ง ม่วงนะครับม่วงเบอร์2นะม่วงตัวใหม่ คือเป็นลูกของกิมจูแดงอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีลักษณะใบม่วง ต้นม่วงก้านม่วงเลยนะครับ ก็เสียบลักษณะเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็เริ่มติดแล้วนะก็คือเสียบเหมือน ให้ดูเมื่อตะเกียนะครับก็ไม่มีตาแตกเลยเนี่ยจนแตกยอดขึ้นมาใหม่แบบนี้เราก็มั่นใจว่าติดนะครับพอเริ่มแตกเงี้ยเราก็ตัด นะครับเดี๋ยวก็ ให้มันแตกยาวๆขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณสัก5-10 เซนนะครับมั่นใจแล้วเราก็ตัดนี่เลย ครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ แกะเทปออกนะครับ แกะออกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวรอให้มันแตกขึ้นมายาวๆกว่านี้อีกหน่อยนะโอเค นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเสียบยอด ฝรั่งนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ